อ้าวหวัดดีพี่น้อง เป็นยังไง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่ บ้านหมู่เจ้ามีละไป เบิ่งดูนี่ มันแม่นหยังนี่ บ่แม่นช้างเด้มันละก็บ่แม่นงัวแม่นควาย รถจักรคักๆแล้วนี่ หมู่บ้านหมู่เจ้าเห็นบ่ล่ะนี่ เฮ็ดนาเฮ็ดนาพี่น้อง อืมเฮ็ดนา เฮ็ดจั่งใดอีสานบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใด พี่น้องทางพุ่นน่ะเฮ็ดนากันละไป มาเด้อ บ้านหมู่ข่อยเฮ็ดนาแล้ว ดินยังไงงองอยู่พูนเบิ่งเลยบ่เห็นฮอดรถเม้ยวัยรุ่น นี่สิงห์คะนองนาเห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ เฮ้อ มีอีกไหม เนี่ย เห็นบ่ล่ะหมู่เจ้านี่คือหยังนี่ เห็นไปเห็นไปเห็นบ่ล่ะ เออไผเคยเห็นก็บอกแหน่ไผเคยเห็นบอกแหน่นี่ เนี่ยเห็นหน้าเห็นหน้า โอ้ย เห็นหน้าแล้ว บ้านหมู่เจ้าเริ่มเฮ็ดละไป เด้อ เบิ่งเอา อืมคนกะเนี่ยมีทั้งรถจักรมีทั้งรถคอน เบิ่งเลยสิงห์คะนองนา มาแล้วโอ้ เบิ่งเอาเลยพูด ปาโธ่ อืม หาห่มเงาก็มีจักต้น มา เบิ่งเอาเลย มนกับอืม อ่า แฮะมีหรถดำเด้ มีครบเบิดเลยนะอีสานบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องมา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 ไปอยู่กรุงไกล บ้านนาของเฮาเฮ็ดนาแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามา มาเฮ็ดนานำกัน เอา ส่งภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นซ้ำนี่เด้อ มาบ้านเฮาขึ้นมาขึ้นมาเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย ฮ่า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 